แล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับ The PathLess เป็นเกมที่บองบอกเลยว่า ผมไปดูแนะนำมานะครับผมก็ มันไม่มีใน Steam มันต้องไปหาใน อะไรอะหาใน Epic Game นะโอ้เป็นเกม ที่ค่อนข้างสไตล์การเล่นแล้วก็ภาพนะเนื้อเรื่องเนี่ยต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างดีนะ แต่อันนี้ก็ยังไม่ได้รู้นะ ก็แค่ไปดูรีวิวจาก ช่องช่องหนึ่งมาแล้วครับผมก็ช่องนี้เขาก็จะรีวิวเกมอะไรเล่าเรื่องราวนั่นแหละนะโอเค น่าจะรู้กันแหละทุกคน <laughs> โอเคมางั้นเรา new game กันเลย เหนือความมืดครอบคลุมโลกใบนี้ ตำนานได้กล่าวถึงอะไรอะ เอนเชียนนักรบในตำนาน แล้วก็จิตวิญญาณ อะไรสักอย่าง ทุกๆคนไอริส เพื่อจะหยุดคำสาปใบนี้ แล้วก็มีฮันเตอร์คนสุดท้ายเท่านั้น ที่จะคืนแสงที่ถูกขโมยไป โอเค โห เฮ้ยภาพค่อนข้างสวยนะ ฮันเตอร์คนสุดท้าย The PathLess เสียงภาษาไทยโดยพันธุกรรม <laughs> เสียงภาษาไทยโดย เฮ้ย อันนี้ฮา เหมือนโลกใบนี้มันโดนคำสาปแบบ ยังไงอะอุ้ย คือมันเป็นภาพแบบการ์ตูนดิสนีย์อะเคยเห็นปะ แบบประมาณนั้นอะ แต่มันสวยแบบสวยเลยแหละ ค่อนข้างโอเค โอ้โอ้ จะแหลกไหมเนี่ย คือมันปรับไฮหมดเลยผมก็ไม่ได้ อะไรด้วย โอ้เฮ้ยมันเป็นอะไรแปลกใหม่มากผมไม่เคยเล่นไอเกมแบบนี้มาก่อนนะ กระโดดจัมป์ก็เดี๋ยวอนาคตอาจจะหาพยายามหามากกว่านี้ โอ้โอ้โอ้ ยังไงอะ คลิกอะไร คลิกซ้าย อ๋อโอ้นี่ไง เหมือนใน trailer เลย shift ก็เป็นวิ่งปกติ เฮ้ยนก สวัสดีจ้านกจ๋า เอาแล้ว อันนั้นอาจจะเป็น curse เหมือนเกมนี้มันจะเล่าเรื่องผ่านตัวละครเนาะตัวละครมันจะบอกใบ้ในเรื่องอะไรมาสักอย่าง อย่างเมื่อกี้ก็ เราน่าจะต้องไปทำอะไรกับไอหอคอยเมื่อกี้ ไอหอคอยรูปปั้นเมื่อกี้ อันนี้เป็น ใครอะ ว้าว คืออะไรนี่ Q เพื่อดู mark ที่จะต้องไป ตอนนี้เราทำอะไรกับมันไม่ได้หรอ E อ่าน หน้ากาก Spirit Mask แกน เมื่อสวมใส่แล้วคุณจะเห็น แคร็ก เห็นจุดมุ่งหมายของโลกใบนี้ ตามหาเส้นทาง ไฟแพด อ๋อ ตามหาเส้นทาง เวลาที่คุณแบบไม่รู้จะไปทางไหน มีคำเตือนบอกว่าใครที่ใส่ ต้องใครที่ใส่ไอ อะไรหน้ากากอันนี้แล้ว must never see the world same way again จะมองไม่เห็นโลกที่เหมือนเดิมอีกต่อไป โอ้ อ๋อ นี่ไง อ๋อ เออว่าพอเราใส่หน้ากากมันเข้ามาได้เลย อ๋ออ๋ออ๋อ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ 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 เออ เออ มาเข้าอันนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร มันคืออะไร เราต้องทำอะไรกับเจ้านี่ปะ การต่อสู้ระหว่าง Eagle แม่เหยี่ยวกับ God Slayer กับ อะไรนักรบพระเจ้า มีดวง What's the worst thing my eye ever witnessed ชีเธอตกมาทำให้ตา ของเขาบอดแล้วก็ตกมา เมื่อเธอตกมาอะไรมันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น และตอนนี้ใครจะเป็นผู้ที่ จะยืนหยัดต่อสู้กับ God Slayer อีกครั้งล่ะ อันนี้เราทำอะไรได้ปะ เชื่อ โอเค ไม่รู้ว่าเกมนี้เนื้อเรื่องมันจะยาวป่ะนะก็พยายามกะเวลา เฮ้ยเฮ้ยขึ้นได้ปะ ยิงไป นี่แน่ มาตะปะตะหุยนี่ มีตรงไหนอีก นี่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วงล่วง มาเก็บไว้ มาเรา อ๋อเราไม่มีเราต้องไปหา โอเค มันโดนบล็อกอีก ต้องทำไง โอเคมีอะไร เอา containment ฉันมาที่นี่เพื่อซ่อนตัวจาก ทอวัน แต่เขาก็เจอพวกเรา แต่ฉันก็เจอคำตอบทั้งหมด ฉันต้องการLittle Iris มันเป็นหนทางเดียวที่ อะไรวะ หนทางเดียวที่ you walk it and now I content อ๋อมันเป็นหนทางเดียวที่จะคิด เนื้อหาอะไรต่างๆได้อย่างเงี้ยเหรอ ช่างมันเถอะ ว่าแต่เนี่ย เข้าไปได้เอาได้ปะ อ๋อต้องมากดก่อน ปลดล็อก โอเค โอ้โห มา ใส่ หุเจาะ หูวัด ทำไมมันเป็นเหมือนเกมแบบ ครับอะไรเล่นครั้งเดียวจบ ไม่น่าเนื้อเรื่องไม่น่ายาวมาก โอ้มันวิ่งเพลินดีนะ เออ เอาติด นึกว่าจะไม่เก็บรายละเอียดละ มีธนูยิงติดเลย โอเค The God Slayer is no longer a man if he ever was เป็นคน a man เหรอ เขามีบางอย่างแล้ว เขาต้องการบางอย่างแล้วเขาก็ต้องสูญเสียบางอย่าง เอาแล้วไง โอ้ย อันนี้ง่าย โอเค นี่แน่ ฟึบ ฟึบ ยิงไป เฮ้ย มีฝั่งนู้นด้วย เฮ้ย เราต้องรู้เนื้อเรื่อง อันนี้เป็นผู้พิทักษ์แน่เลย I see the steel ฉันเห็นแผ่นศิลานั่น ฉันอ่านมันเกี่ยวกับ ประวัติ Forefather this land เกี่ยวกับดินแดนแห่งนี้ มันช่างสวยงามแต่ เอ้ยมันช่างสวยงาม แล้วก็ช่างปลอดภัย หลังจากที่ God Slayer ปรากฏตัว งั้นเราขึ้นตรงนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยลืมอ่านแผ่นศิลา แม่เหยี่ยวนั้นให้กำเนิด ที่แห่งนี้ เธอไม่ได้ควบคุมหรือ ควบคุมทิศทางของมัน เธอพักผ่อน in her nest บริเวณ ออกตะวันออกเหรอ เออ บน พักผ่อนอยู่บน her nest high above she only decide อ๋อ เธอจะตัดสินใจออกมา ต่อสู้เมื่อเกิดปัญหาหรือเกิดอันตราย โอเค ชุบ โอเค ปลดล็อก3จุด ว่าแต่แมปมันตั้งใหญ่นะ มันน่าจะมีให้ทำอะไรมากกว่านี้ อ๋อนี่ไง แม่เหยี่ยวเหมือนได้พลังคืนอย่างนี้ปะ อ๋อแต่ก็ยังไม่สามารถลุกได้ เออ โอ้ติด มาชำระล้าง หยอนี่ไงออกไปแล้ว นี่ไงแม่เหยี่ยวมันลุกได้ละ ทำไมหน้าอกเป็นโล อ๋อนี่ไงอยู่บนที่สูงที่มันบอก above high above น่าจะประมาณตึกสูงอะไรแบบนี้ป่ะอยู่ ผมพูดไม่ถูกอะ high above มันที่สูงอะ อยู่ที่สูงแล้วกัน ถ้ามาที่นี่แล้วมีอะไร บิกอนฮันเตอร์ฮันเตอร์มาแล้ว ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับ ต่อสู้ นี่แกเป็นคนที่ทำให้โลกนี้เข้าสู่ความมืดสินะ ฉันมาเพื่อให้ความชั่วร้ายออกไป ให้ความชั่วร้ายหายไปออกไปอะไรล่ะ โอ้โห ช่างหน้าอะไรวะ ช่างหน้าอดสู่ The Tall One ให้ความกลัวฉัน และใครล่ะที่จะเป็นคนที่ยืนหยัดต่อไป ฉันคือ God Slayer and I will make เคย โอ้แม่เหยี่ยวจบแล้ว ยังวัน มาฟังใกล้ๆนี่สิ เธอต้อง จัดการ God Slayer และคืนแสงสว่างให้กับโลกใบนี้ เพราะดีที่ Floating Iris อ๋อ Iris นี่ น่าจะแปลว่า เธอไม่สามารถตามเขาไปที่นั่นได้หรอก เธอต้องไปที่ Bird My Children ไปหาลูกๆของฉันที่ โดนเคิร์ดอยู่ and God นี่คือพระเจ้าของโลกวันนี้เหรอ พวกเขา Curse Beat คำสาปของ God Slayer ช่วยปลดปล่อย จิตวิญญาณพวกเขา ไปที่ God เกาะลอยฟ้า ไปเลยอย่างวัน หอคอยรอเธออยู่ คืนแสงสว่างกลับคืนมา โอ้โหรู้สึกว่า เกมนี้ทำให้ผมเก่งกิกมากขึ้นว่ะเฮ้ย เฮ้ยลูกนก ไอ้ลูกเหยี่ยว อย่าบอกย่อตัว แต่ดูไม่รู้เรื่อง มีให้รูปหัวด้วย ทำความคุ้นเคย เฮ้ย โอเค มาทำความสะอาด เอามีโอ้มันมีให้รูปอีกก็รูปวะ เฮ้ยประตูเปิด ก็อัดมากันได้สักพักหนึ่งแล้วนะอย่าเดินไปดูกันว่าตรงนั้นมีอะไร เฮ้ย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 มีคนมีคน แต่รู้สึกคนจะไม่อยู่แล้วไป โอ้โห advance จัดจัด เดี๋ยวนะทางนี้มีอะไรเปล่า อันแน่ ถ้าเมื่อกี้เดินไปน่าจะพลาด อ๋อเอามาด้วยโอเค โอเคโอเคมาวางไว้ อ๋อเราถือไม่ได้เลยต้องให้เหยี่ยว มันไม่หนักกว่าเหยี่ยวเหรอ พลังขา เยอะจริง โอเคต้องใช้มากกว่า2อัน โอเคเดี๋ยวเราสั่งเหยี่ยวไปใช่ไหม เอาแล้วไง ปัญหาแล้วไง โอเค โอเค มานี่ เอามานี่ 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 โอเค วาง แล้วก็ยิง เหยี่ยวไปเอามา โอเค เรามาวางนี่ แล้วก็อีกอันหนึ่ง มุดไปเลยเหรอ อันนี้มันนี่มาวางมานี่ โอเค โอ้โหควบคุมเหยี่ยวยาก <laughs> เหยี่ยวกระโดดงึงงึง เออ กลัวอะไรลูก กลัวอะไรลูก อย่ากลัว อย่ากลัว ตัวสั่น ตัวสั่น อ๋อ มันเป็นเคิร์สเนาะ อ๋อ มันไม่กล้าไปเอา เอาแล้วไง ทำไงดี นี่ไง นี่ไง เรามาทางนี้ได้ ฟึบ โอเค กดไป เรียบร้อย ดับเคิร์ส ดับคำสาป ตามมาเลย ตามมา come on โอเค อันนี้คือ เดี๋ยวนะ อันนี้ น่าจะมี เขาบอกว่ามี god 3คนครับ ก่อนจะไปเจอกับ God Slayer เราน่าจะเจอใครก่อน ผมว่าเจอนี่ก่อน กวางก่อน แล้วก็ มาเจองูเนาะ อันนี้ใครอะ อันนี้งู อันนี้ แต่อันนี้ไม่รู้ งูที่ใหญ่กว่า เหรอ อันนี้เจอเหมือนสิงโตอสูร เขาบอกว่าเป็นสัตว์อสูรครับ เป็นพระเจ้าอสูร สัตว์อสูร โอเค รอบนี้ข้ามไงเนี่ย กะจะหาที่หยุด อ๋อ ดึงเรา ปุ๊บ โอเค กะจะหาที่ปิดคลิป ยังไม่ได้ที่ปิดเลย ฟึบโอเค หยิบมาเลยลูก หยิบมาก่อน โอเคแล้วมาวางไว้นี่ เดี๋ยวนะ มาเอาขึ้นมาวาง โอเค เปิดประตู อ๋อกด F กดผิด อ๋อนี่ไง ปัญหาคือขึ้นไง โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปน่าจะได้จบพอดี ได้ปะโอเค บุ้ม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  เฮ้ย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  โอ้อย่างสวย ถึงกราฟิกมันจะไม่ได้หรูหรามากแต่ผมรู้สึกว่าภาพสวย ภาพสวยสุดๆโอเค โอเค เดี๋ยวเราหยุด part ไว้ตรงนี้ก่อนเลยกันเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว หาจุดก่อน โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับจะเจอใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
You without you.